กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลเซลล์ของคุณให้กลับมาแข็งแรงแล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ของคุณให้กลับมาสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ตัวนี้มีสารสกัดจากธรรมชาติด้วยนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเคอร์ซิตินและก็พลูคาวนะคะอ่ะทานได้ทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะวัยที่แบบว่าสูงอายุนะคะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายทานได้หมดเลยนะคะดูแลกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะหรือว่าคนที่ป่วยไปแล้วก็สามารถจะทานได้ด้วยพร้อมกับยาที่คุณทานด้วยเช่นเดียวกันหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดแล้วก็ซื้อสองกล่องอ่าซื้อหนึ่งกล่องราคาเพียง สองพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าเกิดคุณซื้อสองกล่องเนี่ย ห้าพัน บาทเราไม่ขายเราขายเพียง สี่พันห้าร้อย บาทหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลยนะคะตัวนี้เป็นสินค้าพรีเมียมเลยนะฮะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นั่นเองนะคะ มากันที่ดาดาราสาวคนนี้นะคุณผู้ชมนะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าความบวมมันยังไม่ทันหายความไฟก็เข้ามาแทรกตลอดเลยนะคะสำหรับนักร้องหน้าตาสวยคนนี้นะคะน้องเบียร์เดอะวอยซ์นั่นเองนะคะ เขาบอกแขวนภาพหนุ่มนะคะท็อปแฟนโล่หาหาทนายฟ้องแล้วนะคะดราม่าเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะไม่ถึงเดือนเลยทีเดียวก็สำหรับนะคะนักร้องสาวเบียร์เดอะวอยซ์นะคะอีกแล้วเมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ภาพนะคะบน บนเตียงไปพร้อมเพลงนะคะ yes and เนาะจุด s yes and question mark ใช่ไหม yes นะคะ yes นะคะ yes and question mark นะคะของศิลปินต่างชาติแล้วก็แคปชั่นก็สั้นๆว่า yes and แล้วก็ question mark สามตัวนะคะซึ่งก็มีชาวเน็ตเนี่ยนะคะเป็นผู้ชายท่านหนึ่งเนี่ยที่เป็นแฟนตัวยงของน้องเบียร์เนี่ยก็เข้าไปไปเม้นว่า yes นะครับเออนะครับ yes ครับนะครับแน่นอนนะคะซึ่งเบียร์ก็เข้าไปตอบพร้อมกับรูปที่ชาวเน็ตท่านนั้นกับแฟนเนี่ยพร้อมข้อความว่าไป yes กันเองนะคะอ๋ออันนี้ฟ้องไม่ได้ว่ะลัน ฟ้องไม่ได้ มันก็ ไม่รู้ว่ามันมันมันเคลียร์ได้แหละมันเคลียร์ได้แหละซึ่งแฟนตัวยงของน้องเบียร์เนี่ยนะคะก็ได้ตอบกลับว่าแคปชั่นว่า yes and จุดอ่า question mark สองตัวนะคะเราตอบว่า yes แน่นอนตอบใช่เพราะเป็น เอฟ ซี ไม่ได้มีเจตนาอื่นโดยเอารูปผมกับแฟนมาแขวนเฉยนะคะอันนี้ไม่เข้าใจนะคะค่อยๆคุยกันค่ะเขาดูที่เจตนาหมิ่นประมาทเนี่ย เขาดูที่จิตที่เจตนาลูกนะคะอืมนะคะ งานนี้เพจต่างๆก็แคปไปขยายผลนะคะโดยระบุว่าเบียร์หลอนแล้วนะคะอาการหนักนะคะ ขณะที่แฟนนะครับ บอยคนดังกล่าวเนี่ยก็ได้โพสต์อธิบายเรื่องนี้หน้า เฟซบุ๊ก ของตนเองโดยยืนยันว่าคำว่า yes ของตนเองเนี่ยหมายถึงว่าใช่ซึ่งคำตอบคำถามของเบียร์ไม่ได้ต้องการที่จะสื่อในเรื่องอย่างว่าท่ามกลางการสนับสนุนของชาวเน็ตนะขอให้หนุ่มรายดังกล่าวเนี่ยฟ้องน้องเบียร์โดยเหตุผลว่าทำไมให้เขาและก็แฟนเนี่ยเสียหายทำให้เขาและแฟนเสียหายจากการที่ถูกเบียร์เนี่ยแขวนแขวนบนเพจนะคะก็ลบกันไปก็ขอโทษขอโพยกันไปมันมีความเข้าใจผิด มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดเข้าใจไหมลานเพราะว่าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเขาจะดูที่เจตนานะคะเออเขาเขา yes yes ก็แบบว่าใช่ภาษาอังกฤษไงเออเขาไม่ได้เป็นสระเอยอยักษ์ไงเออเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้นี้ก็ขอโทษขอโพยกันก็พอแล้วไม่ต้องไปแจ้งคงแจ้งความกันหรอกลูกเออใจเย็นๆค้าความแล้วเหนื่อยแม่บอกเลยนะคะ อ่ะเมื่อวันเมื่อวานก่อนใช่ไหม สยามแตกนะคะพี่จองกับคัลแลนนะคะออกงานอีเวนต์แรกนะคะเรียกได้ว่าฮอตมากเลยนะคะจนอากาศเมืองไทยนะคะร้อนระอุกันเลยทีเดียวสำหรับสองหนุ่มยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีใต้แต่ล่าสุดอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับน้องน้องสองคนนี้นะคะเขาบอกว่าตอนนี้คนไทยไปเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดนตีกลับหมดเลยนะ เกาหลีเนี่ย เกาหลีใต้เนี่ยโดนตีกลับหมดแล้วนะเขาไม่ให้เข้าประเทศเขาแล้วนะสมมุติว่าไปร้อยคนเนี่ยผ่านแค่สิบนะเก้าสิบคนเขาตีกลับหมดเลยนะ อ่ะมากันที่ยูทูบเบอร์หนุ่มคนนี้เขาก็มาสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองไทยไม่เกี่ยวกับเขานะคะอ่าน้องคัลแลนแล้วก็น้องจองนะคะล่าสุดนะคะกับการปรากฏตัวครั้งแรกในงานอีเวนต์แรกนะคะทั้งสองคนในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่สยามสแควร์มีแฟนๆแห่มาต้อนรับนะคะอยากเห็นทั้งคู่แบบใกล้ชิดติดขอบเวทีกันอย่างแน่นขนาดนะคะทำเอาเรียกได้ว่าสยามแตกกันเลยทีเดียวทั้งนี้เนี่ยทั้งสองหนุ่มเนี่ยนะคะก็ได้ปรากฏตัวเรียกเสียงกรี๊ดนะคะจากชาวด้อมนะคะที่มารอนะคะได้ดีไม่มีตกนะคะซึ่งทั้งสองหนุ่มก็โบกมือทักทายแฟนๆด้วยรอยยิ้มพิมพ์ใจเห็นแล้วใจฟูมากนะคะไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะยังแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆพร้อมถ่ายรูปให้กับแฟนๆที่มารอติดตามด้วยเช่นเดียวกันนะคะบอกเลยว่าใจฟูนะครับใจฟูจริงๆนะคะน่ารักเป็นกันเองสงสัยว่าอีเวนต์หน้าต้องเข้ารัวๆแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะเออนะคะก็เริ่มออกงานแล้วนะคะ เขาแต่งหน้าเห็นเขาลงคลิปแต่งนงแต่งหน้าใน TikTok นะน้องน้องคนผมยาวๆก็แต่งหน้าน้องคนผมสั้นก็แต่งหน้าเพราะว่าออกอีเวนต์เขาก็ต้องแต่งหน้านะคะเออนะคะก็ก็เป็นเด็กน่ารักนะคะเป็นเด็กน่ารักทั้งคู่เลยนะคะแต่เมื่อกี้กลับเข้ามาไม่เกี่ยวกับสองคนนี้อันนี้อันนี้เขามาโปรโมทเมืองไทย เมื่อวานนั่งดูนะรายงานจาก TikTok เขาบอกว่าคนไทยไปเกาหลีเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดนตีกลับเลยไม่มองไม่ดูพาสปอร์ตไม่อะไรทั้งสิ้น โดนตีกลับเลยผ่านแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปร้อยคนผ่านแค่สิบคนนอกนั้นโดนตีกลับมันเกิดจากสาเหตุอะไรวะลัน เออทำไมเป็นอย่างนั้นไปแล้วอ่ะ เออเป็นอย่างนั้นไปแล้วนะโดนตีกลับเลยเขาบอกไม่ให้เข้านะคะไปร้อยกลับเก้าสิบก็คือกลับเลย นะคะไม่ให้เข้า ผ่านแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ฝากทางรัฐบาลดูด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเนาะอ่ะช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะคะต้องขอขอบคุณนี่เลยนะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค มีภูคาวเคอร์ซิตินดูแลเซลล์ของคุณให้กลับมาแข็งแรงแล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ของคุณให้กลับมาสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะใครที่ป่วยหนักๆทานตัวนี้นะคุณผู้ชมนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดนะคุณผู้ชมนะคะราคากล่องละนะคะ สองพันห้าร้อย บาทซื้อสองกล่อง ห้าพัน ไม่ขายขายเพียง สี่พันห้าร้อย บาท ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ